เทศบาลตำบลบางกระบือร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ขอเชิญรับชม คอนเสิร์ตลูกทุ่งสุดอลังการ รำลึกถึงสอนคีรีศรีประจวบ ใน The Memory Concert
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี
ระหว่างวันที่ยี่สิบสี่
่
มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดตโนดราย ตำบลบางกระบือ อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม พบกับการรวมตัวของเหล่าศิลปินเพลงลูกทุ่ง ระดับตำนานของเมืองไทย ยี่สิบสี่ มกราคม พบกับรังสีเสรีชัย ยี่สิบห้า มกราคม รักชาติสิริชัย ยี่สิบหก มกราคม ดำรงวงทอง ยี่สิบเจ็ด มกราคม เจี๊ยบไมทองคำ ยี่สิบแปด มกราคม อัมพรแหวนเพชร ยี่สิบเก้า มกราคม ลูกทุ่งซุปเปอร์โชว์ สามสิบ มกราคม สัญญาพรนารายณ์ สอนศรีคีรีพันธ์ คมสอนนครศรี วิไลพนม จอมขวัญกัลยา ลำดวนรุ่งสว่าง ใบเฟิร์น รัตติยาพร แก้ม เอโฟ สามสิบ มกราคม กับการพบกันครั้งแรกของเหล่าศิลปินนักร้องแชมป์รายการทีวี เต็นพิชยา แคทแชมป์ถ้วยรางวัลพระราชทาน แจ็คแชมป์ศึกวันดวลเพลง และ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สนุกสุดมันกับรำวงลูกทุ่งซุปเปอร์โชว์ พร้อมชมมหรสพสมโภชนักร้องดาราภาพยนตร์ และสินค้าราคาถูกมากมาย ซอฟต์พาวเวอร์อาวุธทรงพลัง เปลี่ยนแปลงเพลงลูกทุ่งสู่สินค้าที่ยั่งยืน ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบกับคอนเสิร์ตลูกทุ่งสุดอลังการ The Memory Concert ณ วัดตโนดราย ตำบลบางกระบือ อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ติดต่อจองร้านค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สาม สอง สอง แปด ห้า เก้า